หลังจากการทำลายล้างของสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง นับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น สังคมโลกถูกแบ่งแยกออกเป็นฝ่ายเสรี และฝ่ายคอมมิวนิสต์ ฝ่ายคอมมิวนิสต์ใช้การกล่าวร้ายป้ายสี และยึดครองกำลังประชาชนด้วยสงครามทางความคิด การปฏิบัติการจิตวิทยาจึงทวีความสำคัญยิ่งขึ้น เพราะชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การชนะด้วยอาวุธและการทำลายล้าง แต่การชนะที่แท้จริงคือ การชนะความคิดพิชิตใจ ปีพุทธศักราช 2506 ประเทศไทย โดยกองทัพบก ได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการจิตวิทยาขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อให้ประชาชนเป้าหมาย เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารกับประชาชน และระหว่างประชาชนกับประชาชน โดยใช้กิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน ปีพุทธศักราช 2520 กองทัพอากาศได้จัดตั้งหน่วยมิตรประชาขึ้น เพื่อดึงมวลชนให้กลับมาสนับสนุนภารกิจของกองทัพอีกครั้ง โดยออกปฏิบัติการครั้งแรกในพื้นที่ฐานบินหาดใหญ่ เนื่องจากฐานบินถูกคุกคามจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ประชาชนรอบฐานบินใช้พื้นที่ทางราชการกองทัพอากาศเป็นที่ทำกิน เมื่อทางกองทัพอากาศจำเป็นต้องใช้พื้นที่โดยขอให้ราษฎรอพยพออก จึงเกิดความขัดแย้งขึ้น เป็นผลให้ประชาชนหันไปสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เมื่อฐานบินตกอยู่ในสภาพล่อแหลมและไม่ปลอดภัย กองทัพอากาศจึงดำเนินการปฏิบัติการจิตวิทยา ผูกมิตรสร้างสัมพันธ์ และทำความเข้าใจอันดีกับประชาชนรอบๆฐานบิน จนกระทั่งประชาชนกลายเป็นมิตรที่ดีต่อกองทัพอากาศนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มิตรประชากองทัพอากาศ เป็นภารกิจที่ช่วยปกป้องอธิปไตย รักษาและแก้ไขปัญหาที่กระทบต่อผลประโยชน์ของชาติ ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี รวมถึงนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ ทั้งยังสอดรับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหม และแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี กองบัญชาการกองทัพไทย ประเด็น พัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชน เสริมสร้างสมรรถนะ และความพร้อมในการป้องกันประเทศ รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ 20 ปี นอกจากนี้ยังสอดรับกับกลยุทธ์ปฏิบัติการกิจการพลเรือน และนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ ในการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชน เพื่อให้พร้อมร่วมมือและสนับสนุนการปฏิบัติการของกองทัพอากาศ รวมทั้งดำรงและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ภารกิจมิตรประชาทอ อยู่ภายใต้การดูแลของกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับประชาชน เพื่อให้ได้เครือข่ายและข่าวสารที่จำเป็นทางทหาร เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กองทัพอากาศ เพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ มีเป้าหมายสร้างเครือข่ายมวลชนที่เข้มแข็ง สร้างความเชื่อมั่น และศรัทธาให้กับประชาชน เพื่อให้พร้อมสนับสนุนการดำเนินการของกองทัพอากาศ ตัวชี้วัด แบ่งเป็นความพึงพอใจของประชาชนต่อมิตรประชาทอ ร้อยละ 85 การปฏิบัติการรอบที่ตั้งดอนเมืองจำนวน 3 ครั้งต่อปี รอบกองบิน โรงเรียนการบิน และฝูงบินต่างๆจำนวน 5 ครั้งต่อปี กลุ่มเป้าหมายคือ ประชาชนรอบที่ตั้งดอนเมือง รอบกองบิน โรงเรียนการบิน และฝูงบินต่างๆทั่วประเทศ การปฏิบัติงานของหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศประกอบด้วย ชุดแพทย์ ชุดช่วยเหลือประชาชน บริการตัดผมฟรี ชุดแสดงเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุ ชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ การแสดงดนตรี ชุดสนับสนุน เช่น บริการตรวจวัดสายตา และมอบแว่นสายตาฟรี ซึ่งมีรายละเอียดต่อไปนี้
โครงการหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ อยู่ในหน่วยรับผิดชอบของแผนกปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ ของกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ โดยมีวัตถุประสงค์เสริมสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับประชาชน และช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน หรือขาดแคลนทั้งเรื่องของอุปโภค บริโภค หรือเวชภัณฑ์เป็นต้น โดยสามารถติดตามข่าวสารของโครงการหน่วยมิตรประชาได้ที่ เว็บไซต์กองทัพอากาศ เพจข่าวประจำวันกองทัพอากาศ หรือแฟนเพจ Facebook หน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ ในการออกหน่วยมิตรประชาจะมีไฮไลท์ที่สำคัญที่น้องๆ มาร่วมโครงการมิตรประชาตื่นตาตื่นใจมากที่สุด ก็คือการแสดงเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุจากกรมช่างอากาศ พร้อมทั้งการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการบินเบื้องต้น และมาต่อกันที่การให้บริการตัดผมกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะผมสั้นหรือผมยาว บริการโดยช่างมากฝีมือมีประสบการณ์ จากกรมสวัสดิการทหารอากาศ ในส่วนของกิจกรรมนันทนาการ จะให้ผู้เข้าร่วมงาน ร่วมตอบคำถาม หรือทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ เช่น การร้องเพลง เต้น เพื่อรับของรางวัลจากพี่ๆดุริยางค์ทหารอากาศ ร่วมกับกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ทางด้านของการบริการวัดสายตา และแจกแว่นสายตา จะให้บริการทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถมาวัดค่าสายตาเบื้องต้น เพื่อรับแว่นสายตาตามค่าสายตาได้ฟรี จากกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ และการให้บริการทางการแพทย์ ผู้ปกครองหรือคนในชุมชน ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ สามารถมาตรวจโรคทั่วไป และรับยาเวชภัณฑ์ พร้อมทั้งการให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพ จากกรมแพทย์ทหารอากาศได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ และทั้งหมดนี้คือโครงการมิตรประชากองทัพอากาศ ที่จะคอยช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ และพร้อมดูแลในทุกโอกาส ใจถึงใจไปทันที กองทัพอากาศเคียงข้างประชาชน
ทางกลุ่มได้รับเกียรติจากคณะผู้บังคับบัญชาของกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนำโดยท่านพลอากาศโทประภาสสอนใจดี เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ เป็นที่ปรึกษากลุ่ม และมีผู้เชี่ยวชาญด้าน การจัดหน่วยมิตรประชาจากทั้งภายในและภายนอกกองทัพอากาศ เป็นผู้ให้คำแนะนำกลุ่มของเรามีสมาชิกตามจอภาพ การดำเนินงานมิตรประชากองทัพอากาศ มีวงรอบการปฏิบัติตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนสิงหาคม ส่วน KM นั้นมีห้วงเวลาจัดทำตั้งแต่เดือนธันวาคมปี พุทธศักราช 2566 จนถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 วิธีการดำเนินงาน ลำดับแรกทางกลุ่มได้นำองค์ความรู้ทั้งหมดมาจากเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานมิตรประชากองทัพอากาศ ในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และการสอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ อาทิ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านทัศนมาตร ผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงดนตรีเป็นต้น การแสวงหาความรู้นั้น มาจากการประชุมทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานของกองทัพอากาศ เช่น ข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่จากกรมยุทธการทหารอากาศ ข้อมูลด้านระดับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพอากาศกับประชาชนจากกรมข่าวทหารอากาศ ข้อมูลด้านโรคประจำถิ่นจากกรมแพทย์ทหารอากาศเป็นต้น สำหรับการจัดการความรู้ให้เป็นระบบ ได้นำข้อมูลจากเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง จัดเป็นหมวดหมู่ตามความเหมาะสม จัดทำคู่มือมิตรประชากองทัพอากาศในรูปแบบอีบุ๊กสามารถสแกนผ่าน QR Code ได้ และจัดเก็บเอกสารในคลังออนไลน์ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถดาวน์โหลดและอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลาผ่านลิงก์ Google Drive เพื่อให้คณะทำงานเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็ว โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด มีการแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการประชุมกับหน่วยในกองทัพอากาศ เช่น กรมยุทธการทหารอากาศ กรมข่าวทหารอากาศ กรมแพทย์ทหารอากาศ กรมสวัสดิการทหารอากาศ กรมพลาธิการทหารอากาศ กรมช่างอากาศ กองดุริยางค์ทหารอากาศ จนไปถึงภาคพลเรือนในพื้นที่ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาแบ่งปันให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน และมีการเข้าถึงความรู้ด้วยคลังจัดเก็บข้อมูลเครือข่ายด้านมิตรประชา บนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ตามหมวดหมู่ของการเรียกใช้งาน เช่น Google Drive คลังความรู้กรทอ และช่องทางไลน์กลุ่มเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานมิตรประชาจังหวัดต่างๆ เพื่อให้เครือข่ายผู้ปฏิบัติงานได้เข้าถึงองค์ความรู้อย่างเป็นระบบตามที่ต้องการ มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผ่านการประชุมปฐมนิเทศหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ โดยมีเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเป็นประธาน มอบนโยบายให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย มีการวางแผนผังการจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ มีการประชุมร่วมกับผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือน หัวหน้าแผนกปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ และผู้ปฏิบัติมีการประชุมผ่าน Google Meet แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เชี่ยวชาญต่างๆ การแลกเปลี่ยนความรู้ภายในองค์กร เช่น เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการจัดหน่วยมิตรประชา แก่หน่วยขึ้นตรงดอนเมือง และกองบินต่างๆ ทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานภายนอก อาทิ วิทยาลัยเทคนิคระนอง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 44 ระนอง รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้กับระดับเทศบาลตำบล ระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง จังหวัดสระแก้ว จังหวัดเชียงราย จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดขอนแก่น เป็นต้น การเรียนรู้ผ่านสื่อกองทัพอากาศ เผยแพร่ผ่านข่าวประจำวันกองทัพอากาศ วารสาร สารชาวฟ้า และเว็บไซต์หนังสือข่าวทหารอากาศ การเรียนรู้ระหว่างกองทัพอากาศ เช่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับภาคประชาชน องค์กรของรัฐและเอกชน ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และสื่อโทรทัศน์ช่องไทย PBS สำหรับปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้น ได้รับการสนับสนุน และช่วยกลั่นกรองข้อมูลจากผู้บังคับบัญชาและผู้เชี่ยวชาญทุกท่าน จนทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงตามเป้าประสงค์ และนี่คือผลผลิตของการจัดการกลุ่มเครือข่ายการปฏิบัติงานมิตรประชากองทัพอากาศ ที่มีการติดต่อประสานงานอย่างทันท่วงที ผ่านแอปพลิเคชัน Line Group แบ่งได้เป็น 2 ระดับคือ ระดับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่มอบหมาย และระดับผู้รับนโยบายการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงาน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือประชาสัมพันธ์ภารกิจได้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังมีคู่มือมิตรประชากองทัพอากาศ แบบสำรวจความพึงพอใจ แบบฟอร์มการสำรวจพื้นที่ และแฟนเพจ Facebook มิตรประชากองทัพอากาศ ที่เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ภารกิจสู่สาธารณะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับประชาชน ผ่านภาพการจัดหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ ผลลัพธ์ของภารกิจมิตรประชากองทัพอากาศ ยังตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายและแผนระดับชาติ ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหม และแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี กองบัญชาการกองทัพไทย ดังนี้ ประเทศชาติอยู่ในความสงบ ไม่มีกลุ่มต่อต้านการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศ ประชาชนยินดีให้ความร่วมมือกับกองทัพอากาศ มีความเชื่อมั่นศรัทธา และเป็นมิตรกับกองทัพอากาศ ร้อยละ 95 ได้รับประโยชน์จากกิจกรรมมิตรประชาทอ ตอบสนองยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ 20 ปี นโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ ดังนี้ กิจกรรมมิตรประชา สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ประชาชนรู้จักทหารอากาศมากขึ้น และมีทัศนคติที่ดีต่อกองทัพอากาศ มากกว่าร้อยละ 90 ประทับใจต่อการออกหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ นอกจากนี้ทางกลุ่มเครือข่ายงาน กองบิน และฝูงบินต่างๆทั้ง 62 หน่วยทั่วประเทศนำนโยบายนำคู่มือมิตรประชากองทัพอากาศ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ซึ่งได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก การปฏิบัติภารกิจมิตรประชากองทัพอากาศนั้น สามารถส่งผลกระทบเชิงบวกอีกหลายประการ อาทิ การสร้างเครือข่ายมวลชนที่เข้มแข็งเกิดการรับรู้ เข้าใจในบทบาทหน้าที่ และการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศได้อย่างถูกต้อง เกิดการสร้างมวลชนสัมพันธ์ ที่เป็นไปตามรูปแบบการปฏิบัติการจิตวิทยา เพื่อให้ภาคประชาชนสนับสนุนกองทัพอากาศอย่างยั่งยืนอีกด้วย จากผลสำรวจพบว่าประชาชนร้อยละ 90 มีความพึงพอใจต่อกิจกรรมหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก สำหรับผลลัพธ์เชิงปริมาณ ทางกลุ่มได้ปฏิบัติมิตรประชา บริเวณรอบที่ตั้งดอนเมืองจำนวน 3 ครั้ง และบริเวณรอบกองบิน โรงเรียนการบิน และฝูงบินต่างๆจำนวน 5 ครั้งต่อปี ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เพิ่มเติมการปฏิบัติงานหน่วยมิตรประชา กองบิน โรงเรียนการบิน และหน่วยราชการสนามจำนวน 62 หน่วย หน่วยละ 4 ไตรมาส รวมเป็น 248 ครั้ง ต่อปี สำหรับการพัฒนาต่อยอดนั้น หน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ ได้มีการบูรณาการสร้างแพลตฟอร์มและการประชาสัมพันธ์ บนแพลตฟอร์ม Instagram เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ บูรณาการกับหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายกับภาคธุรกิจ ด้วยการสนับสนุนทรัพยากรให้กับกองทัพอากาศ บูรณาการสร้างรูปแบบร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ระดับจังหวัด เพื่อกำหนดทิศทางการปฏิบัติภารกิจมิตรประชากองทัพอากาศ ให้สอดคล้องกับนโยบายด้านความมั่นคงของประเทศ และบูรณาการมิตรประชากองทัพอากาศ กับกองทัพอากาศต่างประเทศ เช่น ประเทศออสเตรเลีย สาธารณรัฐสิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา เป็นต้น ในส่วนกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ ของภารกิจฝึกร่วมผสมต่างๆ สุดท้ายนี้ ทางกลุ่มหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะเล็งเห็นความสำคัญของหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ เพราะมิตรประชากองทัพอากาศนั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันว่ากองทัพอากาศจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป
มิตรประชากองทัพอากาศ ร่วมกันฝ่าฟันทุกปัญหา ร้องเพลงด้วยใจสุขสันต์แจกแว่นตาฟรีแสงตะวันสุขตะวัน สุขตะวัน สุภาพเราก็ดี ด้วยทีมแพทย์ใจใจดี มาตัวโจกฟรีทุกคนยิ้มแย้มสดใส กิจกรรมแสนสนุกแสดงเครื่องบินบังคับไกล เด็กๆวิ่งตามไป หัวใจเต็มด้วยความสุขมิตรประชากองทัพอากาศ ร่วมกันฝ่าฟันทุกปัญหา ร้องเพลงด้วยใจสุขสันต์แจกแว่นตาฟรีแสงตะวันสุขตะวัน สุขตะวัน มิตรประชากองทัพอากาศ